เป็นปกติธรรมดาที่ผู้นำแต่ละประเทศพอถึงวาระขึ้นปีใหม่ก็จะมีสารสุนทรพจน์ปีใหม่ปีนี้ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในโอกาสปีใหม่ที่พิเศษอย่างคือได้ส่งสัญญาณถึงการเลือกตั้งไต้หวันสี จิ้นผิงตอกย้ำจุดยืนของจีนผ่านสุนทรพจน์ในวันขึ้นปีใหม่ว่าการรวมชาติเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดในประวัติศาสตร์วงเล็บใครๆก็ขวางไม่ได้ไม่มีสิทธิ์มาขวางปิดเครื่องหมายวงเล็บไต้หวันกำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่ในวันเสาร์ 13 มกราคมเสาร์หน้าเหมือนกับถามไปยังชาวไต้หวันทั้งหลายว่าพวกคุณจะเลือกสงครามหรือสันติภาพเลือกความขัดแย้งหรือว่าเลือกความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน 31 ธันวาคม 2566 ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงกล่าวในสุนทรพจน์ต่อชาวจีนทั่วประเทศว่าความเป็นเอกภาพของมาตุภูมิเป็นความแน่นอนทางประวัติศาสตร์พี่น้องทั้งสองฝั่งช่องแคบไต้หวันต้องจับมือกันมีน้ำใจเดียวกันร่วมกันแบ่งเกียรติและศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองแห่งประชาชาติจีนนี่ไม่ใช่เป็นการพูดครั้งแรกที่พูดถึงการรวมชาติในช่วงประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ 20 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว 2565 สี จิ้นผิงกล่าวว่าความเป็นเอกภาพของมาตุภูมิจะต้องเป็นจริงให้ได้และจีนจะสามารถทำให้เป็นจริงขึ้นได้ที่สำคัญคือสี จิ้นผิงเป็นคนที่สั่งให้มีการจัดทำบันทึกความสำเร็จและประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์รอบศตวรรษของพรรคคอมมิวนิสต์จีนฉบับที่ 3 2564 สี จิ้นผิงเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนคนที่ 3 ต่อจากเหมาเจ๋อตุงและเติ้งเสี่ยวผิงที่มีการสั่งจัดทำบันทึกประวัติศาสตร์เช่นนี้เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์ในการปกครองประเทศจีนโดยส่วนหนึ่งของบันทึกฉบับนี้ได้พูดถึงการรวมชาติกับไต้หวันความแตกต่างระหว่างบันทึกประวัติศาสตร์ฉบับสี จิ้นผิงกับฉบับก่อนๆก็คือแสดงถึงความมุ่งมั่นมากกว่าในการรวมชาติระบุว่าจะต้องเป็นจริงให้ได้และยังมีความมั่นใจระบุว่าสามารถทำให้เป็นจริงได้สี จิ้นผิงในยุคเขาต่างกว่ายุคเหมาเจ๋อตุงที่มุ่งสงครามเพื่อทำยึดคืนไต้หวันและยุคเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเติ้งเสี่ยวผิงระบุว่าเรื่องปัญหาไต้หวันนั้นพักเอาไว้ก่อนให้คนรุ่นหลังตัดสินใจในยุคสี จิ้นผิงประเทศจีนมีความแข็งแกร่งมากกว่าไต้หวันอย่างเทียบกันไม่ได้เลยทั้งในศักยภาพด้านแสนยานุภาพกองทัพเศรษฐกิจสถานะในเวทีระหว่างประเทศจีนเลยมีอาวุธมีมากกว่าในการใช้ต่อรองกดดันไต้หวันและสหรัฐที่อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนไต้หวันให้แยกตัวเป็นเอกราชโดยอาจจะใช้กำลังรบหรืออาจจะไม่ใช้กระสุนเลยแม้แต่นัดเดียวโดยคาดว่าในวันที่ 13 ในการเลือกตั้งไต้หวันนี้นายไล่ชิงเต๋อปัจจุบันเป็นรองประธานาธิบดีของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าซึ่งสนับสนุนเอกราชไต้หวันน่าจะได้รับชัยชนะเป็นประธานาธิบดีแต่อาจจะไม่ได้เสียงสสข้างมากในรัฐสภาซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าแม้จะสร้างประวัติศาสตร์ครองอำนาจในไต้หวัน3สมัย12ปีต่อเนื่องอาจเผชิญกับการเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยเพราะไม่มีเสียงข้างมากในรัฐสภาถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้าการเลือกตั้งจีนใช้วิธีการในทุกๆด้านเพื่อส่งผลให้การเลือกตั้งของไต้หวันเช่นการเชิญอดีตประธานาธิบดีหมาอิงจิวผู้นำก๊กมินตั๋งเดินทางเยือนจีนการสนับสนุนให้ผู้แทนองค์กรภาคประชาสังคมผู้นำท้องถิ่นและอินฟลูเอนเซอร์มาเยือนจีนจัดทริปให้เยาวชนไต้หวันทัศนศึกษาประเทศจีนทั้งหมดเพื่อให้ชาวไต้หวันได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของมาตุภูมิและตระหนักว่าการแยกตัวเป็นเอกราชนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์และเป็นไปไม่ได้ในทางเศรษฐกิจนั้นจีนมีเครื่องมือสำคัญคือข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างจีนไต้หวันหรือที่เรียกว่าเอ็กฟาซึ่งตกลงกันในยุคประธานาธิบดีหม่าอิงจิวแต่รัฐบาลของนางไช่อิงเหวินก็ไม่ยอมยกเลิกทั้งที่อ้างว่าเป็นข้อตกลงขายชาติในความเป็นจริงก็คือว่าข้อตกลงเอ็กฟาช่วยให้ไต้หวันได้เกินดุลการค้าจีนแผ่นดินใหญ่ปีละตั้ง 170,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและตลอดประมาณ 5 ล้านล้านบาทและตลอดกว่า 10 ปีที่ผ่านมาที่ใช้ข้อตกลงนี้มูลค่าของการลดภาษีสะสมถึง 8,800 ล้านเหรียญสหรัฐก่อนหน้าที่จะถึงการเลือกตั้งจีนได้แสดงถึงไม้แข็งไม้อ่อนจากข้อตกลงเอ็กฟาคือไม้แข็งยกเลิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับสินค้า 12 ชนิดของไต้หวันส่วนใหญ่เป็นสารเคมีและวัตถุดิบทางอุตสาหกรรมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาเนี้ยไม้อ่อนอนุญาตให้นำเข้าปลาเก๋าจากไต้หวันอีกครั้งรวมทั้งทยอยผ่อนคลายมาตรการการห้ามนำเข้าผลไม้ไต้หวันหลายชนิดทั้งมะม่วงสับปะรดน้อยหนาหลังห้ามนำเข้ามาเป็นเวลา1 ปีให้เหตุผลเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงและโรคพืชบางชนิดนายโหโยหยีผู้รับสมัครเลือกตั้งในไต้หวันจากพรรคก๊กมินตั๋งบอกว่าความสัมพันธ์ไต้หวันจีนถดถอยผู้ที่สูญเสียคือเกษตรกรชาวประมงและการท่องเที่ยวไต้หวันขณะที่นายไล่ชิงเต๋อผู้รับสมัครเลือกตั้งจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้ารวมทั้งนางไช่อิงหวนบอกว่าไม่สามารถยอมรับ3หลักการได้คือ 1 นโยบายจีนเดียว 2 แนวทาง 1 ประเทศ 2 ระบบ 3 ฉันทามติ 1992 ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในการมีความสัมพันธ์กันแบบแสวงจุดร่วมสงวนจิตต่างคือจีนและไต้หวันสงวนการตีความจีนเดียวที่แตกต่างกันแต่สามารถติดต่อสัมพันธ์กันได้พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าระบุในธรรมนูญพรรคว่าไต้หวันเป็นรัฐเอกราชนี่คือสาเหตุที่ทำให้จีนไม่สามารถยอมรับผู้นำจากประชาธิปไตยก้าวหน้าแต่ในทางกลับกันท่านผู้ชมครับพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าก็ไม่กล้าที่จะประกาศเอกราชจริงๆเพราะนั่นหมายถึงไต้หวันต้องพ่ายแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไขเลยในยุคของนางไช่อินหวนสหรัฐได้ให้ท้ายไต้หวันอย่างมากนางแนนซี่เปโลซีประธานสภาผู้แทนสหรัฐและนักการเมืองชาติตะวันตกเดินทางมาเยือนไต้หวันกันเป็นว่าเล่นแต่ว่าหลังจากนั้นกองทัพจีนส่งเครื่องบินรบบินเฉียดบินข้ามเข้าไปในพื้นที่ใกล้เกาะไต้หวันเป็นประจำโดยที่กองกำลังฝ่ายไต้หวันและกองเรือสหรัฐที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้ๆทำอะไรไม่ได้เลย ยิ่งถ้าการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมที่จะถึงนี้พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าไม่สามารถได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาดการต่อรองกับจีนยิ่งเป็นไปได้ยากเพราะพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าได้เป็นประธานาธิบดีได้อำนาจฝ่ายบริหารแต่ไม่มีอำนาจในฝ่ายนิติบัญญัติขณะที่แผ่นดินใหญ่จีนแผ่นดินใหญ่ใช้ระบบสามอำนาจเป็นหนึ่งเดียวคือสี จิ้นผิงเป็นผู้นำพรรครัฐและกองทัพสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่างเด็ดขาดเพียงผู้เดียวเป็นที่น่าสังเกตท่านผู้ชมครับทุกครั้งที่ผู้นำจีนพูดถึงไต้หวันจะใช้คำว่าถงเปาถงเปาในภาษาจีนกลางแปลไทยว่าคือพี่น้องร่วมอุทธรแต่นางไช่อิงเหวินและนายไล่ชิงเต๋อกลับประกาศหลายครั้งว่าจีนกับไต้หวันไม่เกี่ยวพันกันเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ชาวไต้หวันคงจะต้องเลือกว่าจะเลือกทางไหนสงครามหรือสันติภาพความขัดแย้งหรือความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม